เรามาทำลิ้นหมูต้มพะโล้พร้อมสูตรน้ำจิ้มแซ่บๆแบบง่ายๆกันนะครับผมเริ่มจากนะครับลิ้นหมูนะครับพอเราได้มาจากตลาดแบบนี้นะครับ นำมาล้างคราบสกปรกต่างๆออกนะครับแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่นะครับหลังจากนั้นครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับใส่ตะไคร้ลงไปนะครับตะไคร้ทุบนะครับใบมะกรูดครับผมเพื่อดับคาวเล็กน้อยนะครับจากนั้นนะครับนำลิ้นหมูของเรานะครับที่ล้างเอาไว้นะครับลงไปต้มนะครับ ต้มจนกว่า สิ่งที่ติดอยู่บนลิ้นขาวๆนะครับที่เป็นคราบๆเมือกๆนะครับจะสามารถขูดออกได้นะครับ นี่นะครับ ต้มค่อนข้างนานเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอามาขูดออกนะครับเนี่ยครับสิ่งที่เป็นคราบๆขาวๆแบบนี้นะครับมันจะทำให้มีกลิ่นหืนและกลิ่นเหม็นนะครับเวลานำไปทานนะครับ ขูดออกเลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะตุ๋นแล้วนะครับ เครื่องตุ๋นก็จะมีโป๊ยกั๊กอบเชยลูกกะวานลูกผักชีแล้วก็ข่าอบแห้งนะครับ ห่อผ้าขาวบางมัดแล้วก็ใส่ลงหม้อได้เลยนะครับตั้งจนเดือดสักครู่หนึ่งนะครับจากนั้นนะครับใส่ซีอิ๊วขาวครับผม เกลือครับ ซีอิ๊วดำหวานนะครับ รอจนน้ำเดือดดีนะครับนำลิ้นหมูที่เราขูดเศษสกปรกต่างๆออกไปแล้วนะครับเอาลงมาตุ๋นได้เลยนะครับ ระยะเวลาในการตุ๋นแล้วแต่ชอบเลยนะครับตุ๋นให้เปื่อยนุ่มตามที่ชอบเลยนะครับพอน้ำงวดแบบนี้นะครับเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับใส่ลงไปได้เลยครับ รอจนน้ำตาลละลายนะครับแล้วก็เคี่ยวจนน้ำราดนะครับงวดตามชอบนะครับแล้วก็ลิ้นหมูเปื่อยแบบที่เราต้องการเลยนะครับวันนี้แอดมินต้องการเปื่อยๆก็จะตุ๋นนานนิดนึงนะครับ นี่ครับได้แบบนี้มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาทำน้ำจิ้มนะครับรากผักชีครับผมพริกจินดาสดนะครับกระเทียมนะครับ โขลกทุกอย่างให้แหลกรวมกันนะครับโรยเกลือเล็กน้อยนะครับเพื่อให้แหลกง่ายๆนะครับ จะได้แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ โขลกจนแหลกนะครับ น้ำปลาครับ น้ำต้มสุกนะครับ ตบท้ายนะครับเราจะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวครับผมบีบลงไปเลยนะครับชิมรสตามชอบนะครับ เราจะได้น้ำจิ้มง่ายๆเอาไว้จิ้มลิ้นหมูแล้วนะครับเวลาเสิร์ฟลิ้นหมูนะครับหั่นแฉลงนะครับแบบนี้นะครับ ขนาดชิ้นแล้วแต่ชอบเลยนะครับจะเป็นได้ทั้งกับข้าวกับแกล้มแสนอร่อยนะครับวันนี้แอดมินตุ๋นนานนะครับจะสังเกตว่าเนื้อจะยุ่ยเปื่อยไปเลยนะครับเนื้อของลิ้นหมูนะครับ ตรงนี้ทานง่ายนะครับไม่เหนียวนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับเมนูนี้นะครับอร่อยละมุนลิ้นน้ำจิ้มแซ่บๆครับผมแล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าอยากได้เมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกแอดมินได้นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ